สวัสดีค่ะ ยายนงคนบ้านนา วันนี้ยายนงพามาเบิงอันนี้ค่ะ สมุนไพรนี่ ฟ้าทะลายโจร มาเบิงได้หลายพี่น้อง มาเบิง มีแต่เบี้ยค่ะ มีแต่เบี้ยทั้งนั้นเลยนี่ นี่ เบิง นี่ก็ต้นใหญ่ละ นี่ ปลูกแค่กอเดียวไหมค่ะมึง พี่น้องมันหลายนี่ นี่ นี่ก็ฟ้าทะลายโจรกำลังออกดอก เบิ่งดอกนี่ค่ะ อันนี้คือดอกฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นยอดสมุนไพรเด้อค่ะ เป็นยอดสมุนไพร ให้น้องเอาภาพให้เบิ่งก่อนว่านี่ ดอกจะเป็นน้อยๆ สีขาวแบบนี้ละ ฟ้าทะลายโจร เป็นยอดสมุนไพรในท้องถิ่น ดูนำบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละค่ะ ยอดสมุนไพรเลย กินได้ทั้งลำต้น นี่ค่ะ กินได้ทั้งลำต้น มีสรรพคุณมหาศาล สรรพคุณมากมาย มหาศาล นี่ค่ะ แค่ยายนงเจ็บคอค่ะ เจ็บคอ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลาย แค่เจ็บคอ หักเอาก้าน หักเอาก้านอันนี้น้อยส่ำนี่ไหมคะ หักเอาก้านนี่น้อยส่ำนี่ หักเอาอันนี้ แค่ขอมือเดียวนี่ มันก็ขมเนาะค่ะ ไปอมไว้ อมไว้จักชั่วโมงก็กลืนน้ำลายไปเรื่อย อมแล้วกลืนน้ำลายไปเรื่อยเนาะ แป๊บเดียว อาการเจ็บคอจะค่อยบรรเทา อาการเจ็บคอนี่จะค่อยบรรเทา จะค่อยหาย ค่อยหาย เจ็บคอกลืนน้ำลายยากก็นี่ เจ็บคอ นี่ใส่อันนี้แหละค่ะ ถ้าเฮาอยากได้ไอ้ไว้กินนานๆ ไว้กินโดนๆ เนาะ ก็เก็บเอาไปตากแดดไหมคะ กินได้ทั้งลำต้นเลยค่ะ กินได้หมดเลยนี่ เอาอันนี้ค่ะ เอาต้นนี้ไปตากแห้ง ตากให้มันแห้ง จะได้เก็บไว้กิน ได้เก็บไว้ใช้เนาะ เป็นสรรพคุณมากมายแล้วนี่ของไอ้ฟ้าทะลายโจรนี่ค่ะ กินไอ้นั่นค่ะ ช่วยแก้หวัด ถ้าเฮาเป็นหวัด ลำไส้อักเสบ โอ้ย ปวดแอว น้องจะยืนผ้าไอ้นี่มัน แก้หวัด แก้ลำไส้อักเสบ แล้วก็สร้างน้ำดี สร้างน้ำดี แก้ต่อมทอนซิลอักเสบ แก้ท้องเสีย หรืออาหารเป็นพิษ แก้ท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษเนี่ย หลายหลาย พี่น้องอยากได้บ่ค่ะ หลายคักหลายแน่ ฟ้าทะลายโจร บ้านยายนงเต็มเลย นี่ กำลังออกดอก นี่ค่ะ เบี้ยทั้ง ยายนงพามาเบิ่งเบี้ย เบี้ยน้อยๆ ทั้งนี้เบิ่ง พี่น้องเอ้ย จะมันหลายพุ่นน่ะ เต็ม มีแต่ฟ้าทะลายโจร นี่ ยายนงก็บ่เอาทิ้งนี่ค่ะ บ่หลกทิ้ง บ่ถอนทิ้ง ก็เอาปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ปล่อยไว้เต็มสวนแบบนี้ล่ะค่ะ ยามนั้นก็ตายเนาะ ตายแล้วมันก็มี หน้าฝนก็เกิดมาอีกไหมคะ แค่เฮาเอาไปตากแห้งหั่นน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ ตากแห้งให้มันแห้งๆ แล้วก็เก็บไว้ ใส่ในโถไว้ ค่ะ มันก็จะได้ใส่หมดปี ยามเฮาเจ็บคอ นี่ค่ะ ยามเจ็บคอนี่ เอาไปอมไว้แค่ชั่วโมงนะคะ กลืนน้ำลายไปลงจักสองเทื่อสามเทื่อ ก็ค่อยบรรเทา ดีมากๆ เลยค่ะ นี่ ดีมากๆ สรรพคุณมหาศาลเลยค่ะ สมุนคุณทางยามากมายเลยค่ะ ฟ้าทะลายโจร เป็นสมุนไพรที่ยอดเยี่ยมในท้องถิ่นบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ นี่ ท้องถิ่นนำบ้านเฮานี่ ถือว่าเป็นยอดสมุนไพรล่ะค่ะ ฟ้าทะลายโจร หลายคักพี่น้อง หลายคักนี่ ไอ้หมู่นี่มันก็แก่แล้วนี่ เดี๋ยวน้องพาเบิ่งมาเบิ่งดอกน้อยๆ ของมันนี่ นี่ค่ะ ดอกจะเป็นลักษณะสีขาวน้อยๆ น้อยๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องอยากได้บ่ โอ้ย ยายนงอยากเอาไปฝาก อยู่ใกล้ๆ กันนะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อ ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ